องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
ขอเจริญพรเจริญธรรมกับทุกท่าน อาตมาภาพพระครูสุธีวุฒิคุณเจ้าอาวาสวัดโพธิคุณอำเภอแม่สอดจังหวัดตากวันนี้ก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่จะได้ชักชวนให้ท่านทั้งหลาย ซึ่งได้ฟังหรือได้ชมอยู่ ได้ลองมาพินิจพิจารณาถึง หัวข้อหรือหลักธรรมที่ถือว่าเป็นหลักสำคัญในพระพุทธศาสนา หลักธรรมนี้แหละเป็นหลักธรรมเบื้องต้น ในการที่คนเรานั้นจะฝึกหัดตัวเองหรือพัฒนาตัวเอง ไปในทางที่ดีหรือในทางที่ไม่ดี ก็อยู่ที่ว่า เราสามารถที่จะ มีหลักธรรมตัวนี้มั่นคงหรือไม่ ท่านทั้งหลายสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังอยู่เสมอใน ขณะที่มีเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่พลั้งพลาด การทำสิ่งต่างๆที่ ทำให้เกิดความเสียหายในขณะที่ทำงาน เรามักจะพูดคำว่า ทำอะไรแล้วขาดสติ ทำอะไรแล้วไม่ระมัดระวังทำให้เกิดความเสียหาย ในเรื่องของสตินั้นเราได้ยินมามากเมื่อเกิดความเสียหายในการ ทำงานหรือดำเนินชีวิตไป ในภาวะปกติก็ดีในภาวะที่ต้องร่วมกันทำก็ดีท่านทั้งหลาย วันนี้อยากจะชวนให้ท่านลองมาพินิจพิจารณาหรือมาขบคิดร่วมกันว่า คำว่าสติสัมปชัญญะในพระพุทธศาสนาเนี่ย มีสิ่งที่ เป็นเครื่องสำหรับในการฝึกฝน ตัวเองคือตัวเราเองแล้วก็สามารถที่จะ ใช้สติสัมปชัญญะนั้นดำเนินชีวิตอยู่ นำพาชีวิตอยู่พัฒนาชีวิตไปให้เกิดความสุขความสบายในชีวิตได้อย่างไร ดังที่อาตมาได้กล่าวเป็นเบื้องต้นว่าเวลาเราทำสิ่งใดก็แล้วแต่เกิดความผิดพลาดเรามักจะพูดกันว่าขาดสติ สติสัมปชัญญะเนี่ยในพระพุทธศาสนาถือว่าธรรมเป็นธรรมที่มีอุปการะมากต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์เลย สามารถที่จะพัฒนาชีวิตของมนุษย์ให้เกิดความสำเร็จดีงาม ในกระทั่งการดำรงชีวิตอยู่แบบปกติ หรือสามารถที่จะพัฒนาชีวิตไปสู่การรู้ธรรมในพระพุทธศาสนาก็ได้ สติสัมปชัญญะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์นี่แหละนะเป็นธรรมะที่ถือว่าเป็นธรรมะที่อยู่กับชีวิตมนุษย์ในปัจจุบัน การที่เราได้เรียนรู้ฝึกหัดสตินั้นก็เพื่อที่จะทำให้เราได้เข้าใจในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งสำเร็จและล้มเหลวได้ดีขึ้น ท่านทั้งหลาย การที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่นำพาชีวิตของเราไปสู่การกระทำต่างๆทั้งดีและไม่ดีนั้นก็คือเรื่องของสภาพจิตใจ จิตใจของมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หากว่าเราควบคุมจิตใจของตัวเองไม่ได้ ปล่อยให้จิตใจของตัวเองนั้นเป็นไปตามความต้องการ ที่เกิดขึ้น ความต้องการของมนุษย์ก็จะนำพามนุษย์นั้นไปสู่การกระทำต่างๆซึ่งหากไม่มีการกลั่นกรองหรือทำสิ่งที่เรียกว่าพินิจพิจารณาแล้วเนี่ยก็จะทำให้เรานั้นทำในสิ่งที่อาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ ตัวสตินั้นถือว่าเป็นตัวสำคัญเพราะว่าเป็นตัวที่ทำให้เราระลึกหรือนึกคิดหรือฉุกคิดได้ ขณะที่เราคิดเรื่องใดก็แล้วแต่ ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยถ้าเราฉุกคิดไม่ได้หรือไม่มีสติขึ้นมา การคิดของเราก็จะนำพาไปสู่การกระทำ ที่ไม่ดีไปด้วย ดังนั้นสติ จึงเป็นตัวที่มีความสำคัญในการดำเนินชีวิต เป็นตัวที่ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท แต่สตินั้นนะเราจะพูดกันอยู่เสมอว่า สติ จะมาคู่กับธรรมอีกข้อหนึ่งก็คือสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะ จะใช้คู่กันและเป็นธรรมที่ใช้ร่วมกัน หากทุกคนมีสติสัมปชัญญะสัมปชัญญะคืออะไร สัมปชัญญะคือความรู้ตัว สตินั้นใช้ก่อนที่จะคิดจะพูดจะทำ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวในขณะที่ คิดขณะที่พูดขณะที่ทำ รู้ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์สิ่งใดไม่เป็นประโยชน์ รู้ว่าสิ่งใดเหมาะสมหรือสมควรหรือไม่รู้ว่าสถานที่หรือสิ่งที่เราทำนั้นที่จะดำเนินไปนั้นเป็นที่ที่เหมาะที่ควรหรือไม่ รู้เหตุรู้ผล ในสิ่งต่างๆสัมปชัญญะจึงเป็นหัวข้อธรรมที่สำคัญที่ทำให้ เราสามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างถูกต้อง และชอบธรรม การที่ท่านทั้งหลายได้ยินอยู่เสมอว่า เวลาคนเราใช้ชีวิตถ้าเกิดขาดสติขึ้นมาก็จะเกิดความประมาท ความประมาทนั้นก็นำพาชีวิตไปสู่การกระทำที่พลาดพลั้งหรือผิดพลาด ท่านเปรียบไว้น่าฟังอยากให้ท่านทั้งหลายลองพินิจพิจารณาดูว่า สติเปรียบเสมือนดวงไฟ สัมปชัญญะนั้นเปรียบเสมือนแสงสว่างของไฟ คนที่ขาดสติก็เหมือนคนเดินทางไปในทางที่มืด ไม่มีแสงไฟนำทางเพราะฉะนั้นสติสัมปชัญญะจึงเปรียบเสมือนกับ ดวงไฟที่มีแสงไฟนำทาง ท่านทั้งหลายลองคิดดูว่าในขณะที่เราใช้ชีวิตปกติ เราอยากจะเดินเข้าห้องไปพักอาศัย ในห้องนั้นมีความมืดแต่มีสวิตช์ไฟอยู่ หากว่าเราจะเดินเข้าไปในห้องนั้นเลยก็ได้ โดยที่ไม่เปิดสวิตช์ไฟ แน่นอนชีวิตของเราบางทีด้วยความคุ้นชินหรือเคยชิน เราสามารถไปในที่ต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องพินิจพิจารณาอะไรมาก โดยใช้ความเคยชิน เช่นเดียวกันหากว่าเราเข้าไปในห้อง และในห้องนั้นเป็นที่ที่เราคุ้นชินหรือเคยชิน เราก็สามารถที่จะพอประคับประคองหรือเดินเข้าไปได้ แต่ท่านเชื่อหรือไม่ว่า ในการที่เราเดินในที่มืดนั้นโดยไม่ระมัดระวัง ต่อให้ที่นั้นเป็นที่ที่เราคุ้นชินหรือเคยชิน มันก็ผิดมันก็พลั้งมันก็พลาดได้แต่ถ้าหากว่าเราตั้งสติ ก็คือเรา ไปเปิดสวิตช์ไฟนั่นแหละ ดวงไฟก็จ้าก็สว่างขึ้น คราวนี้ การเดินไปของเรา ก็จะสะดวกสบายแล้วก็เกิดความผิดพลาดได้น้อยมาก เหมือนกันสติปัญญาของมนุษย์เนี่ย เมื่อเราปล่อยให้กิเลสหรือความอยาก หรือการอยากทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่พินิจพิจารณา เพราะสติสัมปชัญญะนั้นถือว่าเป็นธรรมที่สำคัญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสไว้ว่าสติเตสังนิวารณัง สตินั้นเป็นเครื่องกั้นกั้นอะไรกั้นความไม่ดีต่างๆที่มันอยู่ในใจของเราเนี่ยอย่างที่อาตมาได้กล่าวว่ามนุษย์เกิดมาแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ก็คือจิตใจ จิตใจนั้นเป็นตัวนำพาชีวิต ความคิดของเรานั้นเมื่อคิดสิ่งใดเราก็จะพูดและทำสิ่งนั้น ถ้าหากว่าเราไม่มีสติสัมปชัญญะในการพินิจพิจารณา ว่าสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่จะทำอยู่จะพูดอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี แน่นอน ปัญญาของเราก็จะมืดมน เพราะฉะนั้นเมื่อปัญญามืดมนแล้วกิเลสตัณหาต่างๆที่มีกำลังมันก็จะนำพาชีวิตเรา ไปสู่เส้นทางที่ไม่ถูกต้อง เหมือนกับเราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราตั้งสติแล้วพินิจพิจารณา ให้พิจารณาให้ใคร่ครวญให้ดีว่าสิ่งที่เราจะทำอยู่ตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่ดีถูกต้องหรือไม่ ใช้เหตุผลพิจารณาว่าสิ่งที่ทำนั้นเหมาะสมหรือควรหรือไม่ สถานที่ที่เราจะไปเป็นสถานที่เหมาะสมหรือไม่ เหตุผลต่างๆนั้นเราสามารถที่จะเริ่มต้นได้จากสติสัมปชัญญะ ถ้าหากว่าการใช้ชีวิตขาดสติสัมปชัญญะ ทำทุกอย่างที่เป็นคุณงามความดีหรือกุศลธรรมนั้นก็จะไม่เกิดขึ้น กุศลธรรมที่มีอยู่ในใจของเราหรือความดีที่มีอยู่ในใจของเราก็จะไม่งอกงาม ท่านทั้งหลาย อาตมาอยากจะยกนิทานสักเรื่องหนึ่งให้ท่านได้ฟัง เป็นนิทานที่เป็นคติสอนใจให้ท่านทั้งหลายลองพินิจพิจารณาดูว่า มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะที่ผู้รู้ท่านเล่าว่า มีกบตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ที่ริมสระน้ำในวัด กบตัวนี้ก็มีวิถีชีวิตเหมือนกบทั่วไปคือโดดขึ้นลงสระเป็นประจำแล้วก็หากินอยู่ริมสระเติบโตมาหลายปี กบตัวนี้ วันหนึ่ง มันก็โดดขึ้นมาริมสระตั้งแต่เช้าตรู่เพราะหิว เที่ยวหาแมลงกิน แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที กบตัวนี้ไปเห็นพระ หลวงตารูปหนึ่ง ก็สังเกตเห็นพระหลวงตามาหลายปีแล้ววันนี้ก็เลยสังเกตมากหน่อย สังเกตเห็นว่าพระหลวงตาตื่นเช้ามากวาดกุฏิทำนู่นทำนี่แล้วก็สวดมนต์นิดหน่อย แล้วท่านก็ห่มจีวรเดินออกไปจากวัด สักพักหนึ่งประมาณสักครู่หนึ่งแล้วท่านก็เดินกลับวัดมา พอเดินกลับวัดมาขาไปไปตัวเปล่าขากลับมาหิ้วของพลุงพลังมีของกินมากมาย ติดบาตรติดมือท่านกลับมาด้วย พอกลับมาถึงท่านก็จัดการพิจารณาฉันภัตตาหารกบมันเห็นอย่างนั้นเนี่ย มันก็นึกอยู่ในใจว่าเกิดเป็นกบมีชีวิตอย่างเรานี่ยากลำบากมากกว่าจะหากินได้ กว่าจะหาแมลงได้สักตัวหาสัตว์ได้ประทังชีวิตทำยังไงหนอเราจะได้เป็นพระเพราะพระนี่สบายมากแค่ไม่ต้องทำอะไรตื่นเช้ามาออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งกลับมาก็มีอาหารกินอยู่สบาย หลวงตาท่านพอฉันภัตตาหารเสร็จท่านก็เก็บล้างบาตรเก็บของเรียบร้อยเหลือเศษอาหารท่านก็เตรียมเศษอาหารนั้นใส่ถาดภาชนะเพื่อเอาไปเลี้ยงไก่ กับเลี้ยงสุนัข นะท่านก็เอาเศษอาหารนั้นไปโปรยให้ไก่กิน กบมันไปเห็นไก่ นะเห็นไก่ที่เกาะอยู่บนต้นไม้ ก็มองไปเห็นไก่ มันก็นึกบอกว่าโอ้เป็นพระนี่ก็ไม่ดี กว่าจะได้กินข้าวกินปลาก็ต้องเดินไปตั้งไกล เป็นไก่ดีกว่า แค่ตอนตีสี่ตีห้าตื่นมาขันปลุกให้พระลุกขึ้นมา เพื่อบิณฑบาตไปให้เรากินนี่สบายนะเป็นไก่นี่ เรายังไงทำยังไงถึงจะได้เกิดเป็นไก่ก็ชื่นชมชีวิตความเป็นไก่อยู่ ไก่ฝูงนั้นก็ จิกกินอาหารหรือกินเป็นเมล็ดข้าวที่หลวงตาแกหว่านให้ สักพักหนึ่งเนี่ย หมาเนี่ยที่อยู่ใต้กุฏิหลวงตาที่มาเดินออกไปเล่นเนี่ยมาเดินกลับมาทันเวลาพอดี เห็นไก่กำลังจิกกินอาหารอยู่ในถาดอยู่ด้วยความโมโหมันก็วิ่งไล่ไก่เลย นะวิ่งไล่ไก่เอ๊ะไก่พวกนี้มันมากินอาหารของเราได้ไง ไก่กำลังกินอาหารเพลินๆก็เลยตกใจก็บินหนี กบมาสังเกตการอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันก็นึกโอ้ นึกว่าเป็นไก่ดี ไก่ก็ไม่ดีนี่หว่า เป็นหมาดีกว่าเพราะหมานั้นแข็งแรงกว่าไก่ จะกินอะไรตอนไหนก็ได้อย่างนี้ กบมันก็อยากจะมาเป็นหมาอีกแล้ว เพราะว่าไก่ไม่ดี หมาพอมันกินเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็กลับไปนอนเฝ้าที่ใต้กุฏิของหลวงตา สักพักหนึ่งเนี่ย ก็มีคนเนี่ยเดินเข้ามาจากหน้าประตูวัด แล้วก็มานั่งที่ริมสระน้ำในวัดเพราะเวลาคนเราเนี่ยเกิดความทุกข์อะไร ก็อยากจะมาสงบจิตสงบใจในวัดเนี่ยก็จะเดินเข้ามานั่งอยู่ริมสระน้ำ หมาด้วยสัญชาตญาณของความหวงที่หวงถิ่นเนี่ย มันก็วิ่งเลยเห่าด้วยวิ่งด้วยจะไปกัดคนที่เดินเข้ามา คนที่เดินเข้ามาเนี่ยกำลังมีความทุกข์อยู่ อยากจะมาสงบจิตสงบใจก็เลยคว้าไม้ตีหมาเข้าไปเลย ตีหมาเข้าไปหมาก็วิ่งหนีกบมันสังเกตการอยู่ตรงนั้น มันก็บอกโอ้นึกว่าเป็นหมาดี เกิดเป็นคนดีกว่าว่างั้น นะกบมันก็อยากมาเป็นคนอีกเนี่ยท่านทั้งหลาย กบมันอยากเป็นตั้งแต่เป็นพระเป็นไก่เป็นหมาสุดท้ายก็อยากมาเป็นคน นะคนก็ไปนั่งพักอยู่ริมสระเพื่อให้จิตใจสบายหลังจากไล่หมาไปแล้วสักพักมันก็มีแมลงวันตัวหนึ่ง แมลงวันตัวนี้มันก็บินวนไปวนมา ตอมหูตอมตาตอมหัว คนที่นั่งอยู่ริมสระเนี่ยก็เกิดความรำคาญ สะบัดแล้วก็ไม่หนี ปัดแล้วก็ไม่หลบไปไหนมันก็รบกวนอยู่ตรงนั้นจนทนไม่ไหวลุกหนีขึ้นไป กบมันเห็นอย่างนั้นมันก็ลำพึงลำพันอยู่ในใจว่า โอ้นึกว่าเป็นคนดี เป็นคนก็ไม่ดีสู้แมลงวันก็ไม่ได้ กบมันเลยอยากเป็นแมลงวันมันก็นึกอยู่ในใจว่า เป็นอะไรก็ไม่ดีเนาะเป็นแมลงวันดีกว่า สักพักแมลงวันตัวนั้นเนี่ยมันก็มาเกาะอยู่ที่ ปลายจมูกของกบ ท่านทั้งหลาย ด้วยสัญชาตญาณของสัตว์เนี่ย โดยเฉพาะกบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อมีอาหารมาเกาะอยู่ใกล้ๆมันก็ตวัดลิ้น พอกบตวัดลิ้นแล้วดึงแมลงวันเข้าไปในปากเท่านั้นแหละกบมันลำพึงอยู่ในใจว่า เป็นกูดีกว่า ท่านทั้งหลายนี่แหละจิตใจของมนุษย์ถ้ามันไม่มีสติมันก็เหมือนกบนั่นแหละ นะอยากไปนู่นเป็นนู่นเป็นนี่คือไม่มีความพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ไม่ยินดีในสิ่งที่ตัวเองที่จะทำได้ เพราะความขาดสติชีวิตของมนุษย์จึงตกเป็นทาสของสิ่งที่เรียกว่าตัณหาคือความอยากท่านทั้งหลายที่อาตมาชวนท่านทั้งหลายมาบอกว่า ลองมาพินิจพิจารณาดูซิว่า สิ่งที่เราจะฝึกตัวเองให้มองเห็นโลกหรือพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆให้เห็นถึงคุณค่า แล้วสามารถดำเนินชีวิตฝึกตัวเองไปได้ ไปในทางที่ดีก็ได้หากขาดสตินั้นชีวิตเราก็อาจจะหลงไปในทางที่ไม่ดี นี่แหละเขาเรียกว่าถ้าขาดสติเมื่อไหร่สิ่งที่เป็นอกุศลธรรมหรือความไม่ดีมันก็ครอบงำจิตใจ เราทั้งหลายอาจจะมองข้ามสิ่งที่ถือว่าเป็นของดีในตัวเอง ท่านทั้งหลาย หากว่าเราลองมาฝึกสติสัมปชัญญะการฝึกสติสัมปชัญญะคือการฝึกให้รู้ตัวว่าเรากำลังจะคิดจะพูดจะทำอะไรขณะที่คิดแล้วพูดแล้วทำแล้วในขณะที่คิดพูดทำก็ให้มีความรู้ตัวว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นโทษหรือมีเหตุมีผลอย่างไรมีความเหมาะสมเมื่อเราทำลงไปแล้วนี่จะทำให้เราสามารถพัฒนาชีวิตตัวเองจากสิ่งที่ตัวเองนั้นมีมองเห็นทุกอย่างที่เรามีอยู่นั้นเป็นประโยชน์แก่ชีวิตได้การมีสติสัมปชัญญะสามารถพัฒนาจิตใจตัวเอง จนถึงกระทั่งบรรลุธรรมในพระพุทธศาสนาก็ได้แต่สติที่อาตมานำมาพูดให้ฟังวันนี้นั้นเป็นการฝึกสติเบื้องต้น การฝึกสติแบบนี้หรือการคิดแบบนี้ก็เพื่อที่จะตั้งรับหรือพิจารณาสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตถ้าจะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเบื้องต้นก็ได้ เพราะในใจของเรานั้นมีทั้งสิ่งที่เรียกว่ากุศล ก็คือคุณงามความดีและอกุศลคือสิ่งที่เรียกว่าความชั่วอยู่ในใจตัวเองหากว่าเราปล่อยให้สิ่งที่ไม่ดีนั้นมาครอบงำจิตใจดังที่อาตมาบอกว่าเหมือนเรากำลังเดินอยู่ในที่มืดหากว่าเราฉุกคิดมีสติขึ้นมาเหมือนกับเรากำลังมีแสงสว่างปรากฏขึ้นในชีวิตดังที่กล่าวว่าเมื่อเราจะเดินเข้าห้องมืดๆเราเอื้อมมือไปเปิดสวิตช์ไฟ ไฟสว่างเราก็เดินสะดวกสบายคนมีสติก็เหมือนคนมีดวงไฟคนมีสัมปชัญญะก็เหมือนคนมีแสงสว่างที่ดวงไฟ ส่องนำพาชีวิตของตัวเองไปพบกับความสุขความเจริญได้ วันนี้ก็นำธรรมะถือว่าเป็นธรรมะที่ให้ท่านทั้งหลายนั้น พิจารณาง่ายๆเพื่อนำไปใช้ในชีวิต ลองพิจารณาอยู่ทุกวันนี้ที่ว่าตัวเราเองนั้น ใช้สติสัมปชัญญะ ดีพอหรือยังในการดำเนินชีวิต เรียกว่าวันนี้มาชักชวนให้ท่านทั้งหลายนั้น เปิดสวิตช์ไฟ ก็คือสติเนี่ย เพื่อส่องแสงให้เกิดปัญญาในการนำพาชีวิต ไปสู่เส้นทางที่ดีที่เหมาะที่ควร ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันก็อาจจะเป็นอกุศลธรรมที่บดบังจิตใจของเราอาตมาเชื่อได้ว่าหากใครบางคนลองตั้งสติให้ดีๆ ปัญญาที่มีอยู่ในใจของเขาเนี่ย ที่คนที่มีปัญญารอบรู้เนี่ย สามารถมองเห็นหนทางอะไรมากมาย แต่วันนี้ที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็นหนทาง หรือไม่เห็นสิ่งต่างๆที่ตัวเองสามารถทำได้ อาจจะยังใช้สติไม่พอ ในวันนี้ก็ขออนุโมทนาและก็ขอชักชวนท่าน เรามาฝึกสติกันเปิดดวงไฟแห่งปัญญาให้สว่าง แล้วชีวิตของเราก็จะสว่างไสว ในท้ายที่สุดนี้นะก็ขออำนวยอวยชัย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ บุญบารมีธรรมที่ท่านทั้งหลายได้เพียรทำขอจงมาเป็นตบะเตชะพลวะปัจจัย หนุนเนื่องทำให้ทุกท่านและครอบครัว เจริญด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งอันพึงปรารถนาจงทุกประการเทอญ ขอเจริญพร
องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม